มาถึงข้อ28 นะครับ ข้อนี้เนี่ยเป็นการไทเทรตกรดที่แตกตัวได้ 2 ครั้งหรือกรดไดโปรติกนะครับ ข้อนี้เนี่ยเขาเอากรดมาเลอิกมาไทเทรตกับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะเขาบอกที่จุดยุติที่2เนี่ยใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์ไป 20 ลูกบาศก์เซนแล้วก็ให้กราฟค่า pH มานะครับ ตามรูปนี้เลย แล้วก็ถามว่าค่า Ka1 กับ Ka2 ของกรดมาเลอิกมีค่าต่างกันอยู่ประมาณกี่เท่านะครับ แล้วก็ให้ choice มา 10กำลัง100เท่าพันเท่าหมื่นเท่าแล้วก็แสนเท่านะครับ ข้อนี้ไม่ยากแต่ต้องดูให้เป็นแล้วก็มันมี trick นิดนึงนะข้อนี้ ไม่เคยออกข้อสอบในไทยแต่ออกมาครั้งเดียวเลยเมื่อตอน ปี 56 แต่ข้อนี้เป็นโจทย์ที่ฮิตมากในเมืองนอกนะครับเขาจะมีเทคนิคการมองอย่างนี้ครับเขาบอกว่า อันดับแรกเลยนะ อันนี้มันแตกตัว 2 ครั้งใช่ไหมครับ มันใช้ 10 ลูกบาศก์เซน อันนี้โซเดียมไฮดรอกไซด์แตกตัวครั้งเดียวใช้ 20 ลูกบาศก์เซน ปกติการแตกตัว 2 ครั้งของกรดเราต้องเอา 2 เข้าไปคูณถูกไหมครับ ก็เท่ากับว่าตัวนี้เสมือนว่ามันเป็น 20 ลูกบาศก์เซน ถ้าคิดว่ามันแตกตัวครั้งเดียวมันจะกลายเป็น 20 ลูกบาศก์เซน แต่เพราะว่ามันเป็นแตกตัว 2 ครั้งถูกไหมครับ เราก็เลยถือว่าเอามาแค่ครึ่งหนึ่งคือเอามาแค่ 10 มันก็จะพอดีกับ 20 ได้ แปลว่ากรดมาเลอิกต้องเข้มข้นเท่ากับกรดโซเดียมไฮดรอกไซด์เลยครับ 0.0500 โมลาร์ มันต้องเข้มข้นเท่ากันถูกไหมครับ มันถึงจะไตเตรตกันได้ด้วย 10 ต่อ 20 พอดีนะ ถ้าเกิดเราเขียนแบบที่เราเรียนกันมาก็คือ A M1 V1 เท่ากับ B M2 V2 เนี่ย A คือการแตกตัวถูกไหมกรดเนี่ยแตกตัว 2 ครั้ง A คือ acid B คือเบสนะ M ติดไว้ V ใช้ไป 10 ถูกไหมครับ B คือเบสแตกตัวครั้งเดียว M คือ 0.5 V ใช้ไป 20 เห็นไหมครับ M มันก็จะเท่ากับ 0.5 พอดีเลย เพราะ 2 สมการนี้แก้ง่ายมากนะครับอ่ะพอเราได้แล้ว อันนี้ครูขยายความให้นะ แต่จริงๆมองแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วไม่ต้องเสียเวลาตั้งสมการ เพราะในเวลาสอบจริงๆ มันเวลาไม่พออยู่แล้ว อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่า ให้ถามค่า Ka1 Ka2 แล้วเราจะคำนวณยังไงล่ะ ตรงนี้เขามีทริคครับ เขาบอกว่าให้ดูที่กึ่งกลางระหว่างจุดยุติที่ 1 กับจุดยุติที่ 2 นะครับ ถ้าเราดูกึ่งกลางจุดยุติที่ 1 เนี่ย มันใช้ที่ 10 ลูกบาศก์เซนใช่ไหมกึ่งกลางคือ 5 ทำไมต้องกึ่งกลางครับ เพราะว่ากึ่งกลางมีจุดพิเศษคือ การแตกตัวครั้งที่ 1 เนี่ย คือตัวนี้ครับ H O O C C H ปึ๊บปึ๊บ C O O H เนี่ย มันจะแตกตัวกลายเป็น H O O C C H ถูกไหมครับ มันจะแตกตัวอย่างนี้ ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่าคู่กรด แล้วตัวนี้ก็เรียกว่าคู่เบส ถูกไหมครับ ณ จุดที่ตรงกลางระหว่างกึ่งกลางเนี่ย ก่อนจะถึงจุดยุติที่ 1 ที่ 10 ลูกบาศก์เซนเนี่ยครับ ตรงกลางคือ 5 ลูกบาศก์เซน 5 ลูกบาศก์เซนก็แปลว่า อันนี้ถูกใช้ไปแตกตัวไปแล้วครึ่งหนึ่งสะเทินไปกับเบส แล้วก็เหลือตรงนี้อยู่ครึ่งหนึ่งต้องบอกว่าเกิดคู่เบสตัวนี้กับเกิดกับเหลือคู่กรดตัวนี้เท่าๆกันถูกไหมครับ และในกรณีที่กรดอ่อนเหลือเราเรียกว่าเป็นภาวะสารละลาย buffer เราสามารถดึงมาเข้าสู่นี้ได้ครับ ก็คือ H บวกเท่ากับ Ka 1 นี่คือการแตกตัวครั้งที่ 1 นะ ก็คือคู่กรด ที่เหลือส่วนเกลือที่เกิดเกลือที่เกิดก็คือคู่เบสถูกไหมครับ เนี่ยเกลือที่ตอนนี้มันจะไปรวมตัวกับโซเดียมกลายเป็นโซเดียม มาเลเอตอย่างเงี้ยนะ อ่ะแทนค่าครับที่ภาวะ 5 ลูกบาศก์เซนนะครับ ที่ 5 ลูกบาศก์เซนตรงนี้นะ pH เท่าไหร่ครับ pH ก็คือ 2 งั้น H บวกก็ต้องเป็น 10กำลังลบ2เท่ากับ Ka 1 คู่กรดกับคู่เบสมันเท่ากันถูกไหมครับ ก็ตัดกันไป ก็ไม่เหลือแล้วถูกไหมครับ เนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ที่ 15 ด้วยครับ ที่ 15 เนี่ย pH ประมาณเท่าไหร่ครับ pH ประมาณ เดี๋ยวเขียนสูตรก่อนนะครับ คู่กรด ส่วน คู่เบส ทีนี้เนี่ยตรงการแตกตัวครั้งที่2ตรงนี้ครับ ตรงนี้ณจุดแตกตัวครั้งที่1มัน ตัวนี้หมดเกลี้ยงแล้วกลายเป็นตัวนี้ทั้งหมด และตัวนี้ก็เริ่มแตกตรง ไฮโดรเจนตัวซ้าย แตกมาได้ครึ่งหนึ่งพอดีตรงนี้ 10 ไป 20 เนี่ยมันใช้ไป 10 ลูกบาศก์เซนใช่ไหมครับ กลางทางคือ 15 งั้นครูเขียนใหม่ อันนี้คือครั้งที่2นะ ครั้งที่2จะกลายเป็นอย่างนี้ครับ จะแตกฝั่งนี้แทน ตัวนี้คือตัวที่แตก ครั้งที่1แตกฝั่งขวา ครั้งที่2แตกฝั่งซ้ายนะ ก็จะกลายเป็นคู่กรดกับคู่เบสเหมือนเดิมถูกไหมครับ แล้วที่ 15 ลูกบาศก์เซน ตัวนี้ก็จะเหลือเท่าๆกับตัวนี้ที่เกิดขึ้นมาพอดีเลย มันก็จะแตกกันไปถูกไหมครับ งั้น H บวกที่ 15 ลูกบาศก์เซน pH เป็น 7 ถูกไหมครับ ก็คือ 10กำลังลบ 7 เท่ากับ Ka 2 ตัวนี้หายไปแล้วถูกไหมครับ คู่กรดคู่เบส 2 ตัวนี้เท่ากัน ฉะนั้นเนี่ย Ka 1 ประมาณ 10กำลังลบ2 Ka 2 ประมาณ 10กำลังลบ 7 ต่างกันกี่เท่าครับ ก็ต่างกัน 10กำลัง 5 ถูกไหมครับ ก็ต้องตอบ choice ที่ 4 ถูกไหมครับ 10กำลัง 5 เท่านะ concept ข้อนี้คืออย่างเงี้ยครับ มองให้เป็นจริงๆมันไม่ยากเลย แต่เราไม่เคยเจอโจทย์แบบนี้ เรามองไม่ออก เราก็ทำไม่ได้นะ แต่พอจริงๆ concept มันคือให้ดูที่จุดกึ่งกลางครับ แล้วก็จะได้ค่า Ka ของทั้งสองตัวโดยประมาณ นะ